ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 24 นะครับ เดือนธันวา 2565 นะครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เป็นแบรนด์ของ Westhunter Optic นะครับ ตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นกล้องเล็งสายล่านะครับ WHT-C นะครับ 6-24x50 SF นะครับผมตัวนี้ปรับหลาข้างนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับกล่องเบื้องต้นจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันนะครับสมาชิก ตัวนี้นะฮะ ก็ จะเป็นตัวพิเศษนะครับออกมา อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับหน้าเลนส์เขาจะอยู่ที่ 50 มิลนะครับตัวนี้มองไกลได้ถึง 200 เมตรเลยนะครับผมฝากระดกแบบ pop-up นะครับผมแบบแข็งแรงทนทานนะครับสมาชิกนะครับ นี่นะครับแถมให้หัวท้ายนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม ใช้งานแบบลุยๆได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ท่อเป็นท่อ 25.4 นะครับเป็นท่อมาตรฐานทั่วไปนะครับผม ตัวนี้นะครับอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ ไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ กล้องนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นของแท้ 100% นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับทางร้านนะครับมีใบ certificate นะครับผมรับประกันสินค้าของแท้นะครับผม นี่นะฮะเบื้องต้นนะครับผม แล้วก็ ระยะการซูมนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ 6 เท่านะครับนี่นะครับ สังเกตง่ายๆตรงนี้นะครับ 6 เท่านะครับถึง 24 เท่าเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งแบบ SFP นะครับไม่ขยายตามซูมนะครับสมาชิกทุกท่านตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งสายล่านะครับ โอเคนะครับด้านหลังสามารถปรับสายตาได้นะครับสมาชิก นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเลนส์สายตานะครับ ทำให้เส้นเล็งนะครับคมชัดขึ้นนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นตัวปรับหลานะครับตัวนี้ปรับเริ่มตั้งแต่ 10 หลานะครับสมาชิกนะครับจนถึงนะครับ นี่นะฮะ จนถึง 500 หลานะครับแล้วก็ข้ามไป infinity เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับผมก็รีวิวให้ เป็นวันแรกที่เข้ามาเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับสมาชิก นี่นะครับสำหรับเส้นเล็งนะครับ สวยงามนะครับสมาชิก ตัวนี้เส้นเล็งจะมินดอทนะครับนี่นะครับ ลักษณะดังภาพเลยนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ชมอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม เผื่อกระสุนตกได้นะครับผม ระยะ 200 เมตรนะครับ มองเห็นชัดสบายมากนะครับผมได้ตัวแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมของแถมนะครับแล้วก็ ในส่วนของราคานะครับของกล้องตัวนี้กันนะครับ สำหรับของแถมนะครับก็จะมีนะครับผ้าเช็ดเลนนะครับแถมให้1ผืนนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับแถมให้1เล่มนะครับแล้วก็ท่อลดแสงนะครับตัวนี้นะครับเวลาออกแดดจ้าๆขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้แถมให้นะครับแบบทรงกระบอกนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะฮะ ประแจ L นะครับแถมให้นะครับ2ตัวนะครับ นี่นะครับแล้วก็ขาจับรางนะครับแบบ11มิลทรงสูงนะครับท่านไหนที่ใช้แบบ20มิลบอกทางร้านได้เลยนะครับทางร้านมีให้บริการนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ โปรก่อนปีใหม่นะครับปกติราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับแต่วันนี้เอาไปเพียงนะครับ 2,850 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับขออนุญาตย้ำราคาอีกรอบนะครับราคาอยู่ที่ 2,850 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับแบบโอนนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มแค่50 บาทเท่านั้นนะครับสินค้ามีรับประกัน1เดือนนะครับ หากเสียภายใน1เดือนทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม ก็ส่งมาเคลมตัวใหม่ได้เลยนะครับหาก เส้นเล็งนะครับปรับไม่ไปนะครับไฟเปิดไม่ติดนะครับการซูมนะครับ ไม่ซูมนะครับผมการปรับเลนส์สายตานะครับไม่มีผลนะครับส่งมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยทันทีนะครับทางร้าน ยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ